ครับ สวัสดีครับ นี่คืออีเวนต์งานนะครับ เป็นนิทรรศการบรูซลีนะครับ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ที่จัดนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของบรูซลีนะครับ ก็จะมีเรื่องของชีวประวัตินะครับ เรื่องของผลงานต่างๆ แล้วก็จะมีพวกโมเดลโมเดลที่เก็บสะสมไว้นะครับผม ผมเป็นชื่อเอกนะครับ เป็นเจ้าของเพจ Bruce Lee Thailand Fan Club นะครับ ยังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
<laughs> 少林，少林，有多少英雄豪杰都来把你敬仰。少林，少林，多少神奇故事到处把你传扬。一战的武艺，一时无双，少林寺威震四方，悠久的历史源远流长，少林寺辉辉煌，千年的故事，神秘的地方，风餐有人人都想当。无数的武将，迷人的地方，天下驰名，万古流芳。少林，少林，少林。